สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้เรามาอยู่ที่โลตัสพนัสนิคมนะครับ มาซื้อ ผลไม้ให้แม่นะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะกลับนะครับ มาชมพร้อมๆกันเลยครับ บรรยากาศเส้นทางหลังโลตัสนะ อันนี้ด้านหลังนะฮะ ด้านหลังลานจอดรถ ทางออกก็จะอยู่ทางด้านนี้นะครับ เลี้ยวขวาไป ทางออก กินนะ สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้า อืมรถสิบล้อมา เอ้ยรถสิบล้อไปก่อน เดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าซอยซ้ายมือนะครับ ซอยข้างหน้าซ้ายมือ ตรงหมู่บ้านการศินี หมู่บ้านการศินีซิตี้ มีรถย้อนสอนมา มอเตอร์ไซค์ต้องระวัง ข้างหน้าก็เป็นวัดบ้านช้างครับ วัดบ้านช้าง วัดบ้านช้างนี่หน้าวัดจะมีช้างอยู่สองตัว ยืนอยู่หน้าวัด เป็นช้างสีเงินกับช้างสีทอง สองตัว นี่ครับ เห็นป้ายแล้วฮะ เห็นหลังคาโบสถ์แล้ว เห็นหลังคาศาลาอเนกประสงค์ โบสถ์อยู่ด้านซ้าย ทางนี้ศาลาอเนกประสงค์ เหลือง วัดบ้านช้าง ก็จะมีป้ายประกาศห้ามนำอาหารมาเลี้ยงสุนัขหน้าวัดในวัด สุนัขเยอะเหมือนกัน เนี่ยมีช้างอยู่ งายาวเลย งายาว ถนนบ้านช้าง ขวามือไปซอยห้า เส้นนี้เขาเรียกว่าถนนบ้านช้าง ถนน น่าจะ น่าจะเป็นถนน เขียนว่าถนนบ้านช้าง หมู่บ้านการซินีขวามือ การซินีซิตี้ เลี้ยวซ้าย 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 เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวา ขวามือนี่ก็เป็นสวนสาธารณะนะฮะ สวนสาธารณะพนัสนิคม สวนสาธารณะอยู่ด้านซ้ายนะครับ เจอหอนาฬิกาเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายแล้วก็วนขวาไป เลี้ยวซ้ายอีกที ก็จะเจอโรงเรียนวัฒนานุศาสตร์ ข้างหน้า เป็นโรงเรียนวัฒนานุศาสตร์ วัดคาทอลิกนักบุญยอเซฟ นักบุญโยเซฟ ซ้ายว่าง ซ้ายว่าง เลี้ยวซ้าย รถข้างหน้าเป็นรถไฟฟ้านะครับรถโดยสารไฟฟ้า ไปกรุงเทพ จากพนัสนิคมไปกรุงเทพ นี่ครับ นี่ครับรถไฟฟ้านั่นครับข้างหน้า รถร่วม อ่า เลี้ยวไปไหนเนี่ยรถโดยสารไฟพลังงานไฟฟ้าไป รับผู้โดยสารที่ไหน เลี้ยวขวาไปนู่น อืมข้าวนะ ข้าวนะ จือปุ๋ยเนี้ยวจือปุ๋ยเนี้ยวขวามือก็ไปลงเจ อ้าว แบตหมด แบตหมดแบตหมด